สวัสดีครับวันนี้ครับวันนี้มีโอกาส มาหา คนดังกาฬสินธุ์ครับผม เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยวผมจะมาหาคนดังกาฬสินธุ์ ไปเราไปหาแกกัน สวัสดีครับไอ้ <laughs> โอ้มาเล่นน้ำครับมาหาหลวงปู่ก็เลยแวะมาเล่นน้ำครับ
โอ้มาแต่ทางจังหวัดใดครับ
อยู่กันนวล
กระนวน
เมียนขออนุญาตไทยครับ
ครับ
<laughs> ไม่ได้ไปใส่บ่ครับ
ไอ้ผมมันว่าท่านไปใส่อยู่ใส่มือนี่พุ่นละมืออื่นพุ่นละไป้ทาย
โอ
ร้านอาหารให้เขาเจ้า เรื่องซ้อ
ก็เลยแวะโอ้ผมหาปั๊มนี้อยู่หาบ่พอ <laughs> ทางนี้มันออกไปกันนวลได้บ่ครับนี่
อ๋อครับนี่ละอยู่นี่ครับ มันก็ทำ
สอดได้บ่
มันสอดถนนใหญ่ได้อยู่ครับแต่ว่าทางมันแบบผมบ่อยากแนะนำไปว่ามันเส้นทางบ่ค่อยดีไหม
อ๋อ
มันจะแบบบ่ได้ลาดถนนคอนกรีตไปตลอดไหม
ครับ
จำมันดินลม <laughs> ว่าจะไปหาเงินนี่ครับรถอยู่ไหนว่าได้100 200ไปซื้อกินอยู่นี่
วันนี้มาหาพี่ชายครับ กว่าจะหาบ้านได้
<laughs>
<laughs> สุดยอด
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อันนั้นจะทางกระนวนดีเนี่ยอำเภอกระนวนเลยป่ะพี่
แมนครับอยู่ ในอำเภอกระนวนทางไป สะพานเทพสุดา
โอ้
ยังไม่ได้เข้าไปหาเห็นหลวงพ่อเลยบ่ครับ
ผมมันประเภทว่าถามว่าเห็นบ่ผมบ่ทันได้ไปผมไปแตะวัดอยู่ไปแตะสำนักอุทยานนั่นล่ะหม้องนั่นล่ะแต่ว่าผมบ่ได้
ครับ แม่นช่วงนี้เพิ่นอยู่หั่นล่ะ
เพราะบางเที่ยผมไปแล้วเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นดอกเพิ่นบ่อยู่ก็มี
ออกมาเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงแน่
ครับ
เพราะว่า หลวงพ่อเราก็เฒ่าแล้วเนาะ
ครับ
มาออกตลอดมันก็บ่ได้นะครับ
อืม แม่นคือว่าล่ะอืม
โอ้เป็นเงียบๆเนาะครับบ่มีเด็กน้อยมาหาบ่มื้อนี้
แม่นครับผมก็เป็นส่งจั่งซี้เพราะว่าบางหันนี่ FC เขาก็มาเล่นอยู่ก็มาแต่ทางขอนแก่นกันล่ะมาจากหลวงปู่ศิลากันนี่ว่างั้นนี่ก็ได้
ครับ
สองสามคนเขาเจ้าก็ไปแล้วขี่มอไซค์มา คนหลายบ่พี่ไปว่างั้น
หลายอยู่ครับ
แม่นบ่
คนหลายเลยแล้วมื้อนี้เขามีพิธีกันพร้อม
อืม
อยู่กับคนดัง
ครับผมของเคยไป
<laughs> แต่บ่แม่นมาอีกแล้ว
ว่าประมาณอันนี้คนละอย่าง เรื่องอะไรที่นั่นนะครับแบบว่าก็อาจจะมีขับขันพูดหยอกๆกันไปงั้นแหละครับผมนะครับคือ ก็ตัวจริงผมก็ดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านครับ